เราจะมารีวิว อัปเดตเนาะนะครับ ต้นฝรั่งนะครับที่ ครั้งนั้นเนาะนะครับที่เรา มาชมเนาะนะครับเขายังไม่ได้ห่อเนาะนะครับ แต่ตอนนี้ ห่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ห่อลูกนะครับ เดี๋ยวเรา มารับชมกันเลยว่าการห่อของเขาแล้วก็ ลูกนะครับ แต่ละต้นเนาะนะครับ มีลูกเยอะขนาดไหนฝรั่งนะครับ อันนี้สวนฝรั่งเนาะนะครับ ก็ ออกลูกแล้วเนาะนะครับ แล้วก็เขาก็ ห่อนะครับเขาห่อแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่า เนาะนี่ครับ อันนี้เป็นสวนฝรั่งนะครับสวนฝรั่งที่ออกลูกนะครับ ผลิตผลนะครับของ สวนเขาที่นี่เนาะนะครับ เราก็จะมี ผู้ดูแลสวนด้วยเนาะนะครับ ผู้ดูแลสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมเนาะนะครับ เป็น สวนฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นสวนฝรั่งหมดเลยเนาะนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยแทรกด้วยนะครับ กล้วยก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่ทางสวนที่นี่นะครับเขา ผสมผสานเนาะนะครับ ทั้งกล้วยทั้งมะพร้าวนะครับ แล้วก็มี สวนฝรั่งนะครับ นี่คือฝรั่งเนาะที่เขาห่อแล้วนะครับ อันนี้เขาห่อนะครับ ห่อลูกฝรั่งนะครับ ออกลูกเยอะ นะครับ ออกลูกเยอะนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เขาห่อนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็ จะเห็นลูกที่กำลังออกก็มี นะครับ นี่คือลูกที่กำลังออกนะครับ เนี่ยเต็มเลยเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรา ดูนะครับ เราดูกันไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ อันนี้คือสวนฝรั่งนะครับ สวนฝรั่ง นี่ฝรั่ง นี่ สวนฝรั่ง นี่คือบรรยากาศเนาะนะครับ ที่สวนฝรั่งนะครับ ก็จะเห็น นะครับต้นฝรั่งเนาะนะครับ แล้วก็เขาเอาไม้ค้ำนะครับ คือเอาไม้ค้ำนี่คือว่าค้ำเวลาลูกมันโตแล้วเนาะนะฮะกิ่งมันจะเอากิ่งไม่ไหวนะครับ เขาก็เลยต้องเอาไม้ค้ำไว้นะครับ จะเห็นว่ามีไม้ค้ำไว้ตลอดเนาะ นะครับ มีไม้ค้ำไว้ทุกต้นนะครับ ทุกกิ่งนะครับ ก็คือจะต้องเอาไม้มาค้ำเอาไว้เนาะนะครับ นี่ครับ ไม่งั้นกิ่งมันจะฉีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาไม้ค้ำเนาะนะครับ ลูกมันจะโต พอลูกโตปุ๊บเนี่ย นะครับ มันก็ กิ่งมันก็จะฉีกเนาะ นะ อัปเดตสวนฝรั่งนะครับ อัปเดตสวนฝรั่ง อัปเดตสวนฝรั่งยามเย็นเนาะ นะครับ ออกรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็มีเนาะนะฮะ ออกแล้วนะครับ นี่คือ สวนฝรั่งที่นี่นะครับ ดูเนาะนะครับสวนฝรั่งที่นี่นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ
ว่า
นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับกับการอัปเดต สวนฝรั่งนะครับครั้งก่อนกับครั้งนี้เนาะนะครับว่า ครั้งนี้มันออกลูกออกผลิตผลแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ เริ่มที่จะห่อมันแล้วเนาะนะครับห่อลูกเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันแมลงนั่นเองเนาะเข้าไปเจาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็ขอฝากติดตามรับชมคลิปของต้นคนกินเที่ยวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ